เมื่อราตรีมาเยือน วิญญาณจากโลกอื่นก็ออกเพ่นพ่านไปทั่ว ตั้งแต่มุมมืดของตรอกแคบๆจนไปถึงบ้านหรืออพาร์ตเมนต์ที่ถูกทิ้งร้าง พวกมันอาจมาในรูปของภาพหญิงสาวบนรถเข็นขายน้ำอ้อยหรือชายชราที่วนเวียนอยู่ในสุสานเฝ้ารอเวลาที่จะแพร่ความตายออกไป สามวิญญาณกับวิญญาณทั้งเจ็ด เปิดเรื่องมายังบ้านของบิ๊กหญิงสาวที่สามารถสื่อกับวิญญาณได้ ขณะนั้นก็มีลูกค้าพี่น้องสองคนดินกับแหงที่ได้มาขอความช่วยเหลือจากเธอโดยทั้งคู่ต้องการให้บิ๊กช่วยตามหาร่างของอุดซึ่งบิ๊กก็ได้ถามถึงข้อมูลของอุดและได้ถามว่าอุดนั้นได้ตายไปนานแค่ไหนแล้วทำไมทั้งสองคนเพิ่งมาให้เธอช่วย จากนั้นเมื่อทั้งคู่ได้บอกข้อมูลและให้รูปภาพของอุดกับบิ๊กไว้แล้วทั้งคู่ก็ได้เดินกลับบ้านไป แล้วบิ๊กก็ได้ใช้พลังสื่อวิญญาณของเธอพยายามเพ่งมองไปยังรูปภาพของอุดแต่ทว่าเธอก็ยังสัมผัสอะไรไม่ได้เลย ตกดึกคืนนั้นขณะที่บิ๊กกำลังนอนอยู่เธอก็ได้ยินเสียงของใครสักคนที่เรียกชื่อเธอดังแว่วมา ซึ่งพอบิ๊กได้เดินออกมาดูเธอก็ไม่เจอกับใครแต่เธอก็สัมผัสถึงอะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ๆและเพียงครู่เดียวเธอก็เจอเข้ากับผีหัวขาดตนหนึ่งที่โผล่ออกมาด้านหน้าของเธอก่อนที่มันจะพุ่งเข้าหาเธออย่างรวดเร็วจนเธอนั้นสะดุ้งตื่นจากความฝัน แล้วบิ๊กก็ได้พยายามสื่อวิญญาณถึงอุดโดยใช้รูปของอุดเป็นสื่อกลางอีกครั้ง ซึ่งรูปภาพของอุดนั้นมันก็เบลอและมองเห็นใบหน้าไม่ได้ชัดเจน แต่ในรอบนี้บิ๊กสามารถที่จะสื่อวิญญาณออกไปจนเกิดเป็นนิมิตเห็นสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดล่องอาน พอรู้แบบนั้นบิ๊กจึงได้เดินทางไปยังที่นั่นในทันที ซึ่งบริเวณที่เธอเห็นภาพนิมิตนั้นมันก็เป็นสุสานที่อยู่บนทุ่งกว้าง จากนั้นบิ๊กก็พยายามที่จะใช้พลังของเธอเดินตามภาพในนิมิตไปเรื่อยๆจนกระทั่งตกเย็นหนำซ้ำก็ยังมีฝนตกลงมาอีกเธอจึงได้วิ่งเข้าไปหลบฝนในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งในบ้านหลังนั้นเธอก็ได้เจอเข้ากับยายแก่ๆที่ได้ชวนเธอนั่งพักหลบฝน ยายแก่ได้ชวนเธอดื่มชาและได้บอกกับบิ๊กว่ายายนั้นอยู่คนเดียวมานานแล้วและได้ถามถึงบิ๊กว่าบิ๊กนั้นมาจากไหน ซึ่งบิ๊กก็ได้บอกยายว่าเธอกำลังตามหาคนคนหนึ่งอยู่โดยเธอนั้นทำงานเป็นนักสื่อวิญญาณและกำลังออกตามหาร่างของเด็กสาวคนหนึ่งอยู่ พอยายที่ได้ยินดังนั้นยายก็ได้บอกว่าไม่ต้องตามหาแล้วเพราะหายังไงก็ไม่เจอหรอก ซึ่งยายนั้นพูดเหมือนกับว่ายายนั้นรู้เรื่องอะไรบางอย่างแต่ยายก็ได้ย้ำกับเธออีกครั้งด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวว่าให้เธอนั้นหยุดหาได้แล้วเพราะถ้าเธอยังคงตามหาต่อเธอเองนั่นแหละที่จะตาย พอสิ้นประโยคนั้นยายก็ได้ไล่ให้เธอออกไปจากบ้านในทันที ซึ่งพอบิ๊กออกจากบ้านยายแก่มายายก็ได้หัวเราะไล่หลังเธอ จากนั้นบิ๊กก็ได้ยินเสียงของใครสักคนที่เรียกชื่อเธอดังแว่วขึ้นมาอีกก่อนที่แสงไฟข้างทางจะเริ่มติดติดดับๆแล้วบิ๊กก็ได้เจอเข้ากับเงาของใครสักคนที่เหมือนกับจะเดินตามเธอมาไม่ห่างจนมันทำให้เธอนั้นรู้สึกกลัวมากและได้วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนไป กระทั่งเธอได้มาโผล่อยู่ที่ถนนอีกเส้นหนึ่งแต่ถึงแบบนั้นเสียงเรียกชื่อเธอก็ยังดังแว่วมาไม่หยุด บิ๊กจึงพยายามที่จะเดินตามหาต้นตอของเสียงนั้น จนเสียงเรียกนั้นพาเธอมาหยุดอยู่ที่แห่งหนึ่งซึ่งในบริเวณนั้นเหมือนกับเพิ่งมีการฝังอะไรบางอย่าง พอบิ๊กที่เห็นว่ามันดูน่าสงสัยเธอจึงพยายามที่จะใช้มือตะกุยดินออก แต่ทว่าในจังหวะนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาล็อกคอเธอจากทางด้านหลังจนเธอนั้นเริ่มหายใจไม่ออก ซึ่งพอเธอมารู้ตัวอีกทีเธอก็ตื่นมาข้างๆกับสุสานในภาพนิมิตของเธอ โดยในขณะนั้นก็เป็นยามบ่ายแดดแรงและบิ๊กก็ได้สังเกตเห็นดินชายที่มาขอให้เธอตามหาร่างของอูดกำลังสั่งคนงานให้ขุดตามหาร่างของอูดบริเวณที่เธอใช้มือตะกุยดินออก แต่พอเธอที่ได้เห็นแบบนั้นและคิดถึงเรื่องเมื่อคืนที่เธอถูกล็อกคอเธอจึงพยายามที่จะวิ่งหนีไป จากนั้นเธอก็ได้มาเจอเข้ากับบ้านของดินและแหง เธอสัมผัสถึงเรื่องราวในอดีตของอูดในบ้านหลังนั้น ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นครอบครัวที่สุขสันต์ แล้วเธอก็ได้เดินตามภาพนิมิตของอูดขึ้นไปยังชั้นบนของบ้าน ซึ่งในขณะนั้นแฮงก็กำลังสวดภาวนาเพื่อให้ตามหาร่างของอุดเจอไวๆเพราะเธอเองก็กำลังป่วยและคิดว่าคงจะอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นาน แต่ดินก็ได้พูดกับแหงว่าถึงจะเป็นแบบนั้นมันก็ใช่ว่าพลังจิตหรือการสื่อวิญญาณมันจะใช้ได้ผลทุกครั้ง พอพูดจบดินก็ได้สังเกตเห็นบิ๊กที่กำลังแอบฟังอยู่ จากนั้นดินก็ได้ล่อให้บิ๊กเดินออกมาจากบ้านและพาเธอเดินวนกลับมาที่บ้านของเธอเองอีกครั้ง แล้วจู่ๆบิ๊กก็ได้เริ่มเห็นบางอย่างที่เปลี่ยนไปเมื่อเด็กๆที่เคยเล่นอยู่แถวห้องพักของเธอในตอนนี้ได้กลายไปเป็นวิญญาณสัมภเวสีและได้เข้าหลอกหลอนเธอ จนบิ๊กที่ตกใจกลัวสุดขีดต้องวิ่งหนีกลับเข้ามาหลบในบ้าน ซึ่งในตอนนี้บิ๊กก็เริ่มสับสนว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเธอทั้งๆที่เธอพยายามที่จะช่วยคน แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวเธอนั้นจะวนลูปไปมาและจับประเด็นในการตามหาร่างของอุดไม่ได้เลย แต่ถึงแบบนั้นบิ๊กก็ยังสัญญาว่าเธอจะตามหาร่างของอุดและพาอุดกลับบ้านอย่างแน่นอน ตกดึกคืนนั้นขณะที่บิ๊กกำลังนอนหลับอยู่ จู่ๆผีหัวขาดก็ได้เข้ามาหลอกหลอนเธอและบีบคอเธอจนแทบหายใจไม่ออก แล้วสักพักร่างของเธอก็มาโผล่ยังสุสานบริเวณนิมิตของเธออีกครั้ง แล้วเธอก็ได้ยินเสียงยายแก่ที่ได้ถามเธอว่าเธอยังคงตามหาร่างนั้นอยู่อีกหรอและได้พูดบางอย่างแปลกๆว่าบิ๊กนั้นเป็นใครหรือยายแก่ก็คือเธอเหมือนกัน แล้วเหตุการณ์ก็ได้ตัดกลับไปมาระหว่างบ้านของเธอที่กำลังเผชิญกับผีหัวขาดที่ตามหลอกหลอนจนเธอวิ่งหนีไปเจอเข้ากับดินก่อนที่ภาพนั้นจะตัดมายังสุสานอีกครั้ง บิ๊กนั้นสับสนเป็นอย่างมากที่มองเห็นภาพตัดไปมาซึ่งในตอนนี้เธอก็ไม่รู้ว่าอันไหนคือความจริงอันไหนคือนิมิตของเธอกระทั่งเธอได้เจอเข้ากับชายคนหนึ่งที่กำลังขุดหลุมและได้ฝังอะไรบางอย่างในกระสอบลงไปในนั้น และพอบิ๊กได้สื่อจิตไปยังของที่อยู่ในกระสอบเธอก็ได้เห็นภาพนิมิตขณะที่อู๊ดนั้นถูกทำร้ายจนตายในวันที่อู๊ดนั้นอยู่บ้านคนเดียว ซึ่งของในกระสอบนั้นมันก็คือชิ้นส่วนร่างของอู๊ดที่ได้ถูกคนร้ายนำมาฝังเพื่ออำพรางคดี และในจังหวะที่บิ๊กเจอเข้ากับหัวกะโหลกของอู๊ดนั้นนิมิตก็ได้แสดงให้เห็นถึงการตายของอู๊ดผ่านร่างของเธอ จนบิ๊กได้รู้แล้วว่าอู๊ดนั้นได้ถูกรัดคอขาดจนตาย และวิญญาณผีหัวขาดและวิญญาณยายแก่ก็ได้เดินเข้ามารวมร่างกันกลายเป็นวิญญาณของอู๊ด และได้เข้าสิงวิญญาณต้นกำเนิดอย่างบิ๊ก ซึ่งทุกอย่างก็ได้มากระจ่างแจ้งในตอนท้ายจากที่หนังได้พาไปสับสนงงงวยตลอดทั้งเรื่อง พอหลังจากที่น้องสาวของแฮงได้ตายไปพ่อกับแม่ก็ได้ตัดสินใจซื้อห้องของบิ๊กนักสื่อวิญญาณที่ได้ตายไปแล้วเพราะแฮงกับดินนั้นมีความเชื่อที่ว่าในตัวคนตายนั้นประกอบไปด้วยวิญญาณที่ไร้ตัวตน3ประการซึ่งก็คือ 1. วิญญาณแห่งความสงบซึ่งก็คือผีหัวขาด 2. วิญญาณรู้แจ้งซึ่งก็คือวิญญาณยายแก่ข้างสุสาน 3. วิญญาณต้นกำเนิดซึ่งก็คือวิญญาณของบิ๊กนั่นเอง และแฮงกับดินนั้นก็ได้หลอกใช้วิญญาณ3ตนนี้เพื่อให้ช่วยออกตามหาร่างของอู๊ด และใช้วิญญาณหนึ่งในนั้นซึ่งก็คือวิญญาณของบิ๊กพาไปยังสถานที่ร่างของอู๊ดอยู่จนสุดท้ายแฮงกับดินก็ได้เจอเข้ากับชิ้นส่วนร่างของอู๊ดที่ถูกฝังเอาไว้ จากนั้นแฮงกับดินก็ได้นำชิ้นส่วนร่างของอู๊ดมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และวิญญาณของอู๊ดในวิญญาณต้นกำเนิดบิ๊กก็ได้มาบอกลาดินกับแฮงก่อนที่จะไปสู่ภพภูมิอื่นต่อไป